ในแม่ฮ่องสอน
อันนี้ก็คือ
และ
ด้านหน้านะครับ
ว่าเราไม่ได้เห็น
ของตึกที่ถล่มลงมานะครับ
นะครับไม่ได้เห็น
ตอนนี้เห็นเจ้าที่จูงสุนัขเคนายนะครับรอ standby อยู่ด้านหน้า
ก็ไม่ได้รับ
นี่ครับ
ในฐานะประเทศพม่าเองนะครับ
อันนี้เวลาประมาณสองทุ่มกว่าๆนะครับ
ตอนนี้ก็ได้ พม่า ตั้งแต่ นั้นเป็นเมือง มาเรื่อยๆนะครับ
วันนี้กับการทำงานเร่งช่วยเหลือนะ ผู้ที่ ติดอยู่ในซากตึกนะเจ็ดสิบหกชีวิตนะครับ วันนี้วันที่สามสิบ
ใหญ่ มาก
มีนาคมสองห้าหกแปดนะครับเวลาสองทุ่มกว่าๆก็คือบรรยากาศด้านหน้านะครับ
ก็
บรรยากาศตอนนี้นะครับการเร่งทำงานของเจ้าหน้าที่นะครับตอนนี้ก็มีแมคโครกำลังขุดเจาะนะครับ
ก่อน การได้รับ จาก
นะกำลังตักเอาดินใส่รถ
ที่ ว่าการก่อสร้าง
อ่าดัมนะครับแล้วก็
ก็
ส่วนหัวเจาะกำลังเจาะเร่งทำงานกันอย่างเต็มที่เลยครับคืนนี้ ด้านล่างก็จะเป็น ผู้คน ทีมนากู้ภัยต่างๆเป็นญาติพี่น้องของ
อาคารต่างๆใน
ผู้ที่
ในนครเองนะครับที่พอประสบ
ติด อยู่ในซากตึกรอ
นะครับในเรื่อง ของอาคารเช่นเดียวกัน
รอฟังข่าวอยู่นะครับ
สามารถรองรับแผ่นดินไหวได้
รอฟังข่าวอยู่
ถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณหกริกเตอร์
นี่ฮะ อันนี้รถดัมนะครับ
ใครมีข้อมูลมากกว่านี้ก็สามารถแชร์ข้อมูลได้
ที่ขนเศษปูนนะ ที่ ขนเศษปูนนะออกไป นอกพื้นที่นะครับ
ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่
นี่ฮะ
อาคาร ผู้สร้าง
นี่ครับตอนนี้กำลังขนออกไป
บ้านผู้ที่
ก็หลายเที่ยวแล้วครับตอนนี้นะครับ
สร้างอากาศนะครับขึ้นมาเมืองเป็นข้อมูลไปช่วยนะครับโดยเฉพาะ
นี่ฮะ ขนออกไป ส่วนข้างบนก็ นะฮะเนี่ย
ต่อ
ข้างบนก็
เต็นท์
เราก็จะเห็นนะทีม กู้ภัยนะครับที่อยู่ข้างบน
คาดหวังว่าจะได้เจอญาติของตัวเอง
นะฮะ เร่งช่วยเหลือนะครับ
ตอนนี้
เอาที่ทราบข่าวนะ ผู้ที่ รอดชีวิตนะครับ
ครับ
อยู่บนยอดนะครับของตึกนะ
ที่
ตอนนี้
ส่วนภาคส่วนเลย
กำลังเร่งช่วยเหลืออยู่
น้องเครื่องมือต่างๆก็มีการ ระดมช่วยนะครับช่วยเหลือ ก็จะออก ที่ผมขอโทษนะครับ ให้
เนี่ยครับตอนนี้ฮะ บรรยากาศ อ่ะเจ้าที่ก็เร่งทำงานอย่างเต็มที่ครับ อ่ะข้างบนก็ มี ทีมกู้ภัยเจ้าที่นะครับปฏิบัติงานอยู่สี่ท่านนะครับตอนนี้ กำลัง ช่วยเหลือนะครับเห็นทราบข่าวว่าเจอผู้ที่รอดชีวิตแล้วก็บาดเจ็บอยู่ข้างบนนะครับ อ่ะ ก็กำลังช่วยเหลือ นำออกมาเนาะ
ขอลูกที่ถนนอาคารถนน
ก็มีกระเช้ารอ standby อยู่
ช่องวันนะครับ
นะครับ
เอ่อ การเสียถล่ม
นะฮะ แล้วก็ บริเวณด้านนี้นะครับ
เหตุ ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด
ก็ เป็นทีมเจ้าที่แล้วก็ชาวบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องของผู้ที่ ติดอยู่ในข้างในนะรอรอคอยความหวังนะครับ อ่านี่ครับ เรามาดูการทำงานของเจ้าที่กันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
สถานการณ์จริงๆวันนี้ข้อมูลเป็นวันนะครับวันนี้
ตอนนี้ก็
สองสอง
กระเช้า standby นะครับ
ข้อมูลของ วัน ข้อมูลอย่างเป็นทางการ
แล้วก็
ใครมีข้อมูลที่
มีคนติดอยู่ในซากนะครับ
ขอให้เป็นข้อมูล
น่าจะ
เที่ยวเป็นต่างๆนะครับ
เศษปูนทับอยู่นะครับเพราะว่าสักพักผมเห็นเจ้าที่ นะขุดเนาะเอา โยนก้อนปูนออกมาเมื่อกี้นะครับ
ใช่ครับ
แต่ว่า ตอนนี้ยังไม่สามารถนำ ผู้บาดเจ็บลงมาได้นะครับ ผ่านไปประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้ ก็ ยังไม่สามารถนำร่างของผู้ที่ ที่รอดนะ ผู้ที่บาดเจ็บนะครับลงมาได้นะครับ
มีเอราวัณนะครับ
ตอนนี้นะฮะ
เอ่อ
นะเราก็จะเห็นเครนนะ
ไลน์
รอ standby อยู่นะครับแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแมคโครเนาะ
ข้อมูลจากท่าน
รถหัวเจาะนะครับรถดัมรถตักนะครับช่วยกันทยอยขนเศษปูนออกนอกพื้นที่นะฮะ
ช่วงเวลานาฬิกา ล่าสุด
อ่ะนี่ครับก็ติดสถานการณ์เนาะการกู้ซากตึกที่ถล่มลงมา เมื่อวันที่ยี่สิบแปดนะ
ข้อมูลล่าสุดก็สามารถ
ตอนนี้การดำเนินการก็นะ
ได้
นะ ต้องเร่งช่วยเหลือเพราะว่านะ ยังมีผู้ที่ติดอยู่ข้างใน เจ็ดสิบหกท่านนะครับเจ็ดสิบหกชีวิตที่รอการช่วยเหลืออยู่ นะครับแล้วก็ตึกนะเศษตึกนะที่ถล่มนะสูงประมาณแปดชั้นนะ นะแปดชั้นนะครับก็ ตอนนี้เราก็จะเห็นแมคโครเห็นรถดินนะครับทยอย ขนออกนะ ขนออกนะครับ ขนออกนะรถที่เป็นที่เรียกขนเข้ามาก็วิ่งเข้ามา standby นะครับ
ตลอดเวลา
นี่คือ บรรยากาศยามค่ำคืนนี้นะครับ
ต่อไปวันพรุ่งนี้
แล้วก็ด้านบนก็ยังเห็นนะครับกระเช้ารอ standby อยู่นะครับ
ที่ไม่มีความ
ผ่านไปสามสิบนาทีแล้วนะฮะ
เลี่ยงเส้นทางบริเวณ
ยังไม่สามารถนำผู้ที่รอดชีวิตลงมาได้นะครับ
นะครับ
นะแต่ว่า
เส้นทางอื่น หากใครเปิด
เจ้าที่กำลังเร่งช่วยเหลืออยู่นะครับเพราะว่าเห็นบอกว่ามีสัญญาณชีพอยู่
ว่า
หกเจ็ด รายนะครับที่อยู่ข้างบนนะครับ
อาคารถล่มนะครับ
ตอนนี้นะฮะกำลังเร่งช่วยเหลือ
จะขึ้นแสดง ให้เห็นเลย
นะครับ
Google Map ก็จะแนะนำให้เราหลีกเลี่ยงอาคาร
นี่คือ สถานการณ์ตอนนี้นะฮะ กับการเร่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะ ติดในซากตึกถล่มจากแผ่นดินไหว
ไปเจอ
เนี่ยครับ
คน
แม็ก
รอด
รถดัมวิ่งเข้าไปแล้วครับ ไปแล้วแล้วก็แมคโครรอตักเศษปูนนะครับ
น่าจะมีรอด
ส่วนรถที่แยกชิ้นส่วนเหล็กต่างๆก็เอาไปกองต่างหากนะ
อาคารชาตินี้กำลังจะจดจะไป
นี่ครับ
ว่า เขตเตือนแล้วก็จะมีความเสี่ยงอย่างสูงด้วย
ก็คือด้านหน้านะครับ อ่าวันนี้ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สามสิบ มีนาคมครับ กับการติดตามนะครับ สถานการณ์การช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ในซากตึกถล่มเวลานี้ อ่า นี่ครับก็เครื่องมือหนักทั้งนั้นเลยนะครับ ช่วยแยกปูน แยกหินยก ขึ้นรถดัมนะครับ
เที่ยวดูเม็ด ดูปัญหา
แล้วก็ด้านบนนะครับ
มาดู
ก็กำลังเร่งช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่ข้างบนนะครับ
เท่าไหร่
ที่ยังรอดชีวิตอยู่
หลักๆต้องเอาแท่นใหญ่ๆออก
กับช่อง YouTube มานาสตอรี่ครับทุกคนฝากเป็นกำลังใจด้วยฝากกดไลค์กดแชร์
คนมันสามารถขึ้น
นะครับ
ไปได้แล้ว
ก็ติดสถานการณ์นะครับการกู้ซากตึกวันนี้ฮะ
ตัดเหล็กแล้วเจาะช่องลงไป ตัดเหล็กแล้วให้